เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าวันว่าง
มาที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับผมข่าวแรกของเราเอาใจแฟน
ค่ะ
Heavy Metal ครับ
โอ้เนี่ย <laughs> ทรงผมได้ไหม
นะ ผมก็ชัดอยู่นะ แรงอยู่นะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> มีงานมอบรางวัลครับผมเป็นรางวัลเกียรติยศ Golden God Awards ครับผม เป็นรางวัลที่รับรองว่าจะต้องถูกอกถูกใจสาวกเพลงในแนว Old School Heavy Metal แน่นอนนะครับสำหรับงานประกาศรายชื่อร็อกเกอร์ระดับตำนาน ที่ได้รางวัลเกียรติยศ Golden God Awards จากนิตยสารดนตรี Heavy Metal ระดับแถวหน้าอย่าง Revolver โดยงานที่จัดขึ้นในนครลอสแอนเจลิสในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีร็อกเกอร์รุ่นใหญ่อย่างเดฟแมสเทนแห่งวง Megadeth เลมมี่คิลมิสเตอร์แห่งวง Motorhead สมาชิกวง Slayer และแซคไวลด์อดีตมือกีตาร์คู่กายของออซซี่ออสบอร์นมาร่วมงานด้วยครับ
ใช่นะคะ ในปีนี้นะคะร็อกเกอร์ระดับตำนานที่ได้รับรางวัลเกียรติยศ Golden God Award ก็คือ Rob Halford ค่ะ นักร้องนำแห่งวง Judas Priest นะคะ ที่ถือเป็นวงดนตรีวงแรกของโลกเลยนะคะ ที่ให้กำเนิดดนตรีแนว Heavy Metal โดยผู้ที่กล่าวคำยกย่องให้กับ Halford นะคะก็คือ Lemmy ค่ะ ซึ่งก็เป็นร็อกเกอร์เพื่อนซี้แห่งวง Motorhead นะคะที่อยู่ในวงการร่วมกันมานานหลายสิบปี โดยในปีนี้นะคะศิลปินที่ได้รับรางวัลก็คือ Ozzy Osbourne นะคะสุดยอดวง Heavy Metal ตลอดกาลเลยนะคะอย่าง Black Sabbath นั่นเองค่ะ